เดี๋ยว
ครับผมมีแก้วโยเกิร์ตนะครับแล้วมีอะไรอีกครับ
ครับ ยังมีของเหลวใสๆอีกนะครับนั่นก็คือ โอ้โห รู้จักน้ำด้วยนะครับโอ้โห
ใครๆก็รู้จักครับ
โอเคเนาะน้ำธรรมดานะครับแก้วโยเกิร์ตก็ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ
ครับ เอาของง่ายๆใกล้ๆตัวทำการทดลองกัน
ใช่ครับนี่ครับการทดลองอย่างนี้นะครับพี่โจก็จะเทน้ำนะครับ
ครับ
ลงไปในแก้วใบใดใบหนึ่งนะครับแทนตำแหน่งนี้นะตำแหน่งที่1นะครับตำแหน่งที่2และตำแหน่งที่3นะครับ 1 2 3
ให้ใบนี้ใบที่ 1ใบที่ 2ใบที่3แล้วพี่โจเทลงไป
ใช่ครับ เทน้ำเรียบร้อยแล้ว
ถามน้องๆดีกว่าครับเทลงใบไหนดี1 2หรือ3ใบไหนดี
ไปไหนไปไหนไปไหน
ใบไหนดี1 2 หรือ 3ใบไหน
ชูมือเลย
อันนี้ว่า3ข้างหลังว่า
2 2 กันหมดเลย
2 ข้างหน้าว่า
1นี่ 2
มี1 กับมี2เยอะแยะมากมายเลยพี่โจ
อันนี้เห็นกันชัดๆใบที่2ละการเสียงสูงมากใบที่2นะโอเคนะครับ
ว่า เทลงไปที่2นะครับผม
เทเลยนะครับ
พอประมาณ
เข้ามานะครับ แล้วครับเทไปแล้วนะจ๊อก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 
โอเคครับพี่โจครับเทลงไปพอประมาณ
โอเคนะครับ เทเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวพี่โจทำการทำยังไงครับ
จากนั้นก็จะทำการสลับสับแก้วอย่างรวดเร็วเลยนะครับ
ครับผม
โชะ ไปไงครับน้ำเนิ้มนี่หกกระจายเละเทะเลยนะครับ
อะไรครับเมื่อกี้สลับไวมากจะสลับยังไงครับ
ไวมากครับ เหนื่อยแล้วเนี่ย
ครับผม
น้ำเละเทะ
กินนกหวีดเข้าไปเหรอครับ
ครับ ทีนี้
สลับไวมากเลยให้ทุกคนนะครับ มองให้ดีนะครับตั้งใจมองนะครับผม
ตั้งใจดูดีนะครับ
เดี๋ยวนับ1 2 3พี่โจสลับไวมากนะครับ
โอเคครับ
1 2ทีนี้นะครับพวกเราครับพวกเราต้องตั้งใจชมให้ดีนะครับน้องๆคนไหนตาเล็กนะครับ
ครับ
ขยับตาหรือว่าแหกตาดูได้นะครับ
แหกตา
ให้ตากว้างๆดูได้นะครับขยับตากว้างๆดูได้นะครับ
แหกตาเลยนะครับ โอเคครับได้
พี่โจครับ1 2 อีกนิดนึงครับพี่โจครับ อย่าดูอย่างเดียวครับต้องสังเกตด้วยว่าสุดท้ายแล้วน้ำจะอยู่ในตำแหน่งใบที่เท่าไหร่ 1 2 หรือ
ใช่ครับ
3พี่โจ
ต้องสังเกตให้ดีนะครับ
พร้อมไหมครับพวกเราพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมไหมครับพร้อมนะครับ1 2 3
เดี๋ยว
พร้อมไหมครับ
พอเมื่อยแล้วครับ
โอเคครับเอาเลยครับ
เอาเลย
ไวมากครับพี่โจทำไวมาก
ยัง
ยังเหรอครับ
พร้อมแล้ว1 2 3ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ๋ออ้าวอ้าว
ไวมากๆครับมองกันไม่ทันนั่งกันอึ้งไปเลยครับนั่งกันงงไปโอ้โหไวมากไม่น่าเชื่อครับพี่โจทำได้ไวมากจริงโอ้โหไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยวพอเริ่มเกลียดตัวเองแล้ว
ไวมากเลยครับมองทันไหมครับ
ไวมาก เร็วมากเลยนะครับ
ใบไหน1 2 หรือ 3ใบไหน
ไปไหนครับไปไหน ไปไหนไปไหน
ใบไหน
อ๋อ
มีคนว่า 2ด้วย
3 2 ด้วย
1 2 หรือ 3
ไปไหนครับ เดี๋ยวส่วนมาก
มีคนว่า
บอกใบที่ 3นะ
ไปที่สามพี่โจครับนักวิทยาศาสตร์ที่ดีนะครับพอได้ข้อสมมติฐานแล้วนะครับต้องทำการพิสูจน์หรือว่าทดลองนะครับผม
ใช่แล้วครับ พิสูจน์ใช่ไหมครับแต่ว่าถามน้องๆก่อนพิสูจน์ยังไงดีครับ
ครับ
พิสูจน์ยังไงดีครับ เทเลยเหรอครับโอ้ย
เทน้องเชือกฟ้าบอกว่าเท
ไม่ได้ครับวันนี้มาสนุกทั้งทีครับ
เดี๋ยวชอบใจจังเลยให้รางวัลก่อนออกมาลูกออกมา
เอามาแล้วรางวัลครับมารางวัลเลยนะครับ
ออกมาออกมา อุลตร้าแมนไปเลยลูกอุลตร้าแมนไปเลย
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ชื่อน้องอะไรลูก น้องพร้อมเยี่ยมมากครับดีมากตอบตลอดเลยน้องคนนี้สุดยอด
น้องท็อปนะเยี่ยมมากเลยครับ ครับ เป็นคนที่กล้าแสดงออกเยี่ยมมากเลย
น้องบอกให้เท
เทแต่ว่าพี่โจว่ามันธรรมดาเกินไปนะครับ
ครับผม
ขอเปลี่ยนเป็นสาดแล้วกันนะครับน้องๆครับสาดเลยสาดตุ้มไปทั้งน้ำไปทั้งแก้วเลยนะครับแล้วก็
ศาสตร์นะครับผม
กระเด็นไปทั้งคนเลยดีไหมครับ
น้องคนนี้บอกไม่ดีไม่ดี
ดีใช่ไหม ไม่ดี
พี่โจครับเริ่มเลยครับ
เริ่มเลยนะครับใบไหนดีใบไหนใบไหนดีใบไหนใบไหนดีใบไหนดี
ศาสตร์ครับศาสตร์ศาสตร์ ใบที่หนึ่งก่อนแล้วกัน
ใบที่หนึ่งใบนี้นะครับ
ใบที่หนึ่งมีไม่มี
มีด้วยมีครับ ไม่มีครับ
มีไม่มี
สาดฝั่งไหนดีครับ ฝั่งไหนเอาฝั่งนี้เหรอได้ โอเคนะ
ฝั่งนี้ดีกว่าแม่
เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ได้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้แล้วกัน
นับพร้อมๆกันเลยนะครับนับเลย1 2 3 สาดเอ้ย ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีครับไม่มีใบที่สอง
คว่ำไป ใบที่สองนะครับ
มีไม่มี
มีน้ำหรือไม่มีครับ ไม่มีใช่ไหมครับสายฝั่งนี้เนี่ย ตรงไหน ซ้ายไปแล้วนะครับต้องมาทางขวาบ้างนะครับขวามือพี่โจนะครับโอเคนะครับพร้อมนะครับ1
ครับ
2 3เปียกเลยเอาละครับ
รอดไปรอดไป
เอาละทีนี้
ใบที่สามมีไม่มี
ใบที่สามนะครับมีไม่มีครับ
มีไม่มีครับ สาดไปเปียกไม่เปียก
เปียกนะครับ
เปียกไม่เปียก มาดูกันพี่จอ
แล้วถ้าไม่เปียกแล้วสาดฝั่งไหนดีล่ะครับ
ฝั่งไหนดี
ฝั่งไหน เดี๋ยวถ้าสาดพี่สองคนเนี่ยจะทำการแสดงลำบากนะครับ
ใช่ครับไฟจะช็อตได้นะครับอะไรเงี้ย
งั้นสาดน้องๆแล้วกันนะครับ
ตอนนี้เลยครับเดี๋ยวส่งคนนี้ไปนั่งที่ดีกว่าไปนั่งที่ก่อนดีกว่าครับนั่งที่ก่อนดีกว่าโอเคนั่งที่นะครับ
นั่งที่เลยนะครับนั่งที่ก่อนนั่งที่เลยนั่งที่เลยนะครับ
โอเค เยี่ยม โอเคนั่งตรงกลางเลย
โอเคครับพร้อมนะครับ
อ้าวหนึ่ง
1 2 3เปียกเลย โอเคนะครับ
ใครโดนน้ำบ้างครับ
ยกมือนะครับใครโดนน้ำ
ใครโดนน้ำบ้างครับโอ้โหโดนกันหลายคนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับน้ำที่พี่โจสาดไปครับเป็นน้ำสะอาดมากๆพี่โจตักมาจาก
ไม่ต้องกลัวนะครับ ส้วมครับ ก็น้ำสะอาดไงครับ
สะอาดตรงไหนครับจากส้วม
ก็จากส้วมมันก็สะอาดเลยครับ
เป็นน้ำดื่มของเรานั่นเองนะครับผม
เป็นน้ำดื่มธรรมดาครับธรรมดาครับ
ก็ตักมาจากเนี้ยคลองนี่แหละครับ
ยิ่งกว่าส้วมอีกนะ
ยิ่งกว่าส้วมอีกเขาจะครับบอกเลย
เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับก็โดนน้ำกันไม่เป็นไรนะครับก็สนุกสนานเล็กน้อยนะครับ
อ่ะ เขาบอกว่าทำการพิสูจน์ครั้งเดียวได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ทดลองครั้งเดียวได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ต้องทำซ้ำๆให้ได้ข้อ
ใช่
สรุปที่แน่นอน
ใช่แล้วครับ
รออีกครั้งครับพี่จอ
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวถามน้องๆเลยว่าเทน้ำในแก้วใบไหนดีครับ1 2หรือว่า3นี่ครับ ไปไหนไปไหนไปไหน
เทไปไหนดีเทไปไหนดี ไม่ได้เสียงเลยไปไหนดีหนึ่งสองหรือสาม
ไปไหนครับ
ใบไหนดี
เดี๋ยว บางคนชู2ตอบสวมเลยนะครับ
ใบสวมเลยครับ
แล้วจะเทยังไงล่ะเอางี้เดี๋ยวตัดสินใจให้นะครับมีทั้ง1ทั้ง2และ3นะครับ
ครับผม
เพื่อให้การทดลองเนี่ยมันเป็นเหมือนเดิมนะพี่พลนะ
ครับผม
เดี๋ยวพี่โจจะขอเทน้ำในแก้วใบที่2ละกันนะครับ
โอเคตามพี่โจตามใจพี่โจเลยครับ
ให้น้องๆช่วยทำเสียงน้ำได้ไหมทำเสียงน้ำเป็น
ให้น้องทำเสียงน้ำกัน
ช่วยทำเสียงน้ำนะครับ 1
ทำเสียงน้ำพร้อมกัน1 2
โจ
เดี๋ยว
โอ้ย เดี๋ยว
ได้ยินไหมครับบททำเสียงน้ำดังเสียง
โอ้ เดี๋ยวห้องน้ำทางไหนครับ เข้าห้องน้ำได้นะครับนี่ทำเสียงน้ำน่ารักน่ารักแบบนี้ก็พอนะครับ
ยังไงครับ
จอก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  แบบนี้เลยนะแบบนี้นะ
เสียงพร้อมเลยจอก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 โอเค
โอเคนะพอ
1 2 3
น้ำมาเลยจอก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 เอาละเอาละ พอยังครับพอยัง
พอยัง อีกนิดนึง
แถม จอโอเคครับเอาละ
โอเคครับพอ
เทน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาละครับเดี๋ยวพี่โจทำการสลับอย่างรวดเร็วอีกหนึ่งครั้ง
เอาละครับ
คราวนี้ครับรับรองมองกันไม่ทัน
ครับ
พี่โจสลับไวมากๆครับไปเรียนสลับกัน
ครับ
สลับแก้วที่ไหนมาครับ
เป็นวิทยาลัยนะครับการสับแก้วน้ำเร็วที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ วิทยาลัยสับแก้วน้ำเร็วแห่งชาตินะครับผม
อยู่แถวไหนครับวิทยาลัยนี้ครับ
ไม่มี
ไม่มีนะครับสลับได้ พวกเราอย่าลืมนะครับดูนะครับว่าสุดท้ายอยู่ไหนครับพร้อมนะครับ1
ครับ
2 3ไปครับพี่โจโอ้โหโอ้โหใจเย็นครับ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 ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วโอ้ยสกุลตแมนก็แมนฝั่งนู้นโอ้ยสไปเดอร์แมนก็มาสไปเดอร์แมนก็มา
เอ้ยไปไหน เดี๋ยวไออุลตร้าแมนมาทำไม
ไม่รู้ครับ
อ๋อมาให้น้องสับสนงงเล่น
ไปเราสะสมกันเล่น
โอเคงงเลยครับ
โอเคจระเข้เข้ามาครับโอ้โหโอ้โหตอนนี้ครับตอนนี้ครับ ตลอดตลอด
โอเคเรียบร้อยแล้ว
ตลอดนะ เมื่อกี้ก็อย่างเงี้ย เป็นมุกใช่ไหม
จริงนี่ครับ โอเค
อ่ะน้ำอยู่ใบไหน ใบไหน
ไปไหนไปไหน
ทุกคนว่าใบที่
อ๋อ
โอ้โหใบที่สองกันหมดเลยครับพี่โจ
งั้นแสดงว่าใบที่1กับใบที่3นี่มีน้ำไหมครับ
มีไหมครับ
ไม่มี
สาดไปเปียกไหมครับ สาดฝั่งไหนดี ไม่กล้าแล้วครับไม่สาดดีกว่าครับพี่โจไม่สาดอ่ะ
ไม่สาดไม่สาด
ใบนี้เลยครับพี่โจ
ใบนี้ดีกว่าใบสุดท้ายแล้วนะครับใบที่2เนี่ยมีน้ำหรือไม่มีครับ มีใช่ไหมครับ
ฝั่งไหน
ฝั่งไหนดีครับ อ๋อตรงกลางเมื่อสักครู่เนี่ยตรงกลางเขาโดนไปแล้วนะครับ
พี่โจเต็มที่เลยครับพี่โจ
งั้นตรงกลางเราอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคนะครับพร้อมครับพร้อมนะ 1 2 3เปียอ้าว
ครับผม ใจเย็นนะครับใจเย็น
ตรงนี้สาไป1 2 3เปียกเลยอ้าว
ฝั่งนี้ครับ
คุณแม่บอกคนนี้ใช่ไหมครับอ๋อตรงนี้ครับ1 2 3เปียกอ้าว เฮ้ยพี่พล
ไปไหนครับพี่โจ
น้ำ
น้ำไปไหนครับพวกเราน้ำไปไหน
ไปไหนครับ น้ำไปไหน
น้ำไปไหนดี พี่โจทำหกหรือเปล่า
น้ำหาย ไม่หกน้องบอกก้นแก้วรั่วครับก้นแก้วรั่วไม่รั่วนะครับก้นแก้วรั่วนะ
ทำอีกทีหนึ่งครับพี่โจ ใส่ไปอีกหน่อยหนึ่ง ใส่ไปอีกทดลองอีกทีหนึ่ง
เท่าไหร่ทีหนึ่ง
เดี๋ยวจะหาว่าเรานะครับ อาจโปร่งใสไปเลยครับพี่โจครับใส่ลงไปแล้ว
เอาละครับ
น้ำใส่น้ำลงไปยังครับ ตอนนี้น้ำอยู่ในไหน สาดฝั่งไหนดี ฝั่งไหนดี ฝั่งไหนดีครับ
ตรงกลางว่าตรงกลาง
ฝั่งไหนดี ฝั่งไหนดี
เฮ้ย เดี๋ยวทำไม
พี่โจดีไหม
เอา
ดีไม่ดี ดีไม่ดี อ๋อถ้าดีปรบมือดังๆ
เดี๋ยว
เอาครับ เพื่อน้องๆครับพี่โจ
เพื่อนน้องเลยเหรอครับ
เราให้ความรู้กับน้องครับจะกลัวทำไมครับการเปียกนะครับพี่โจ
ก็มันเปียกสิครับ
เอาละครับพร้อมนะครับ
น้ำ
1 2 3
โอ้ย อ้าว เฮ้ยเอา
อ้าว
น้ำหายครับน้องๆ